こんにちはโปเต้เดสึสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ เสียงอาจจะแห้งไปนะครับ เพราะนี่คือ take ที่ สาม แล้วนะครับผมกับไอ้คลิปนี้เนี่ยอ่ะ take ที่ สาม นะ มาตั้งใจเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ผมนะครับจะมารีวิวนะครับเออไม่ใช่รีวิวสิเนาะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการใช้น้ำหอมนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาพูดเข้าเรื่องน้ำหอมกันเนี่ย ใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้ไปดูกันก่อนเลยทิ้งอ่าคลิปนี้เนี่ยนะครับมาบอกเล่าเกี่ยวกับเส้นทางนะครับว่าผมมาทำ YouTube ได้ยังไง แล้วมียูทูบเบอร์คนไหนเป็นไอดอลนะครับผมจะบอกเลยว่า YouTube ที่เป็นไอดอลของผมที่ผมได้บอกว่าในคลิปนี้เนี่ยเขาเป็นยูทูบเบอร์คนไทยนะครับ และผมรักและชอบเขามากนะครับผมยังไงถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นใครนะครับ เข้าไปดูเลยมีเพียงหนึ่งคนนะครับ number one จริง ๆ นะน้องนะ <laughs> อ่าลองเข้าไปดูกันนะครับผมแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นยูทูบเบอร์ที่เขามาสอนเกี่ยวกับวิธีการตัดต่อคลิป วิธีการทำปกนะครับ เทคนิคการ present นะครับในสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำ YouTube นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมก็แจ้งไว้ในนี้แล้วเหมือนกันนะครับผมอ่านะครับ วันนี้นะครับจะเป็นการแชร์ประสบการณ์การใช้น้ำหอมนะครับ ปกติตัวผมเองผมเป็นคนใช้น้ำหอมเป็นประจำอยู่แล้วตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ต้นๆที่เริ่มทำงาน เริ่มต้องพบปะคนเยอะเนี่ยผมก็เริ่มใช้น้ำหอมตั้งแต่บัดนั้นนะครับผม น้ำหอมมันมีความจำเป็นหรือสำคัญมากน้อยแค่ไหนที่เราต้องใช้นะครับผมก็คือผมบอกว่าเอาอย่างนี้ น้ำหอมเนี่ยมันเป็นกุญแจนะครับเป็น key สำคัญพอสมควรเลยนะ ที่จะทำให้คนที่เราไม่รู้จักแล้วเจอกันในระยะใกล้ๆเนี่ยครั้งแรกนะ first impression ที่ดีมากเลยนะครับทำให้เขา common sense เกี่ยวกับ character ของเราได้ หรือนิสัยของเราได้หรือบุคลิกของเราได้เลยนะครับผมซึ่งถ้าน้ำหอมเนี่ยมันมีอิทธิพลของกลิ่นเนี่ยมันก็จะทำให้คนแบบ common sense ได้ว่าคนนี้กลิ่นประมาณนี้คนนี้น่าจะนิสัยแบบนี้นะเอออะไรเงี้ยผมว่าตรงเนี้ยมันสร้าง first impression ที่ดีนะครับแล้วก็เป็นตัวเสริมบุคลิกนะครับสำหรับคนที่ต้องพบปะทำงานพบปะคนนะผมว่าใช้เลยนะครับอยู่ในบ้านผมก็ไม่ได้ฉีดหรอกมีแค่โอกาสที่ออกไปทำงานหรือออกนอกบ้านต้องไปเจอคนอะไรเงี้ยผมก็จะฉีดทุกครั้ง ผมเป็นคนชอบการใช้น้ำหอมไปแล้วนะ ต้องบอกอย่างนี้เลย น้ำหอมไม่ได้มีมากหรอกนะ ตัวผมเองก็ซื้อเฉพาะกลิ่นที่ชอบ และส่วนใหญ่ประวัติของกลิ่นที่ชอบเนี่ยก็ ผมว่าทุกคนคงเป็นเหมือนกันก็คือ เราไปได้กลิ่นจากคนอื่นก่อน แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาใช้กลิ่นอะไร ถ้าเป็นคนที่รู้จักก็ถามได้เลย ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักก็ก็ช่วยไม่ได้ จบไปแค่ตรงนั้นนะครับ ไว้วันหนึ่งเดินเข้าร้านน้ำหอมหรือไปที่เคาน์เตอร์ไปดิวตี้ฟรีแล้วเราก็ไปบังเอิญดมแล้ว เออ น่าจะใช่กลิ่นนี้happy ก็ซื้อมานะ ผมจะไล่จากลำดับน้ำหอมที่ผมชอบมากที่สุดก่อนนะครับ ต้องบอกว่าที่บ้านที่เมืองไทยเนี่ยมีน้ำหอมประมาณหนึ่งนะครับ แต่ตัวที่ได้รับคัดเลือกเอามาใช้ที่ญี่ปุ่นนะครับผมมีเพียงแค่ สาม ตัวแล้วก็มีพิเศษหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะบอกว่าพิเศษในแง่ไหนนะครับผม สาม ตัวนี้เนี่ย character กลิ่นแตกต่างกันนะครับ โอกาสนะครับในการนำไปใช้ที่จะใช้เนี่ยนะครับก็แตกต่างกันนะครับผมก็ต้องเลือกให้เข้ากับบุคลิกของเรา และก็กาลเทศะของงานนั้นๆ หรือบุคคลที่เราจะไปพบเจอนั้นๆนะครับผมอ่ะมากันที่ตัวแรกที่ชอบมากที่สุดก็คือเจ้าตัวนี้ทิ้ง นี่นะครับเขาคือ Chanel Allure Homme Sport นะครับผม Chanel กลิ่น Allure เนี่ยมีกัน สอง สูตรนะครับ สูตรที่ไม่มีสปอร์ตนะครับไม่ไม่ได้เป็นสูตรสปอร์ตกับสูตรที่เป็นสปอร์ตตัวนี้เป็นสปอร์ตนะครับมาด้วยขวดสีบรอนซ์เทาแบบนี้นะครับผมนี่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะ ตัว Chanel กลิ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างอเนกประสงค์พอสมควรเลย เพราะว่าคือจะใส่เสื้อยืดก็ได้นะ ใส่เสื้อยืดแล้วก็ฉีดโอ้ มันก็ดูแบบ cool ๆเท่ๆ เย็นสบาย ลุคผู้ชายเท่ๆเลยนะครับผมแต่มีความแบบเออ strong มีความสปอร์ตขี้เล่นทะเล้นนิดนึงนะครับ ก็ดี หรือเอาใส่เสื้อยืดข้างใน แล้วก็เอาสูทมาคลุมทับฉีด ก็ยังฟ้องได้อยู่ว่ามีความเท่ มีความแบบ casual ได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับ ฉีดตอนกลางวันไปทำงานในชั่วโมงที่เป็นแบบ working hour อย่างเงี้ยผมว่า work นะครับตัวนี้ไปเที่ยวก็ได้นะครับ แต่กลางคืนเนี่ยผมไม่ค่อยใช้ เดี๋ยวจะมีอีกตัวนึงที่ผมว่าใช้กลางคืนแล้ว work นะครับผม ตัวนี้นะครับ ดูกันให้ดีนะครับ แล้วต้องไป test ก่อนนะ น้ำหอมเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคลนะครับผมผมชอบคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ ซึ่งผมย้ำนะครับว่ากลิ่น Chanel Allure เนี่ย Chanel Allure เนี่ยมีกลิ่นที่เป็นสปอร์ตกับไม่สปอร์ตนะ ซึ่งเนี่ยถ้าไม่สปอร์ตก็จะไม่มีไอ้ตัวคำว่าสปอร์ตสีแดงเนี่ยไม่มีมันจะจบแค่นี้นะ อืมลองดูนะครับ ตัวนี้ชอบมากที่สุดเบอร์หนึ่งนะครับ ส่วนเบอร์สองเนี่ยไม่ได้หยิบมานะครับ แต่ขึ้นรูปให้ดูทิ้งเบอร์สองเนี่ยนะครับผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมถึงไม่หยิบมานะครับ น่าจะลืมอ่ะจริงๆเหตุผลน่าจะลืม จริง ๆ ถือว่าเป็นกลิ่นที่ชอบรองจากเจ้าอ่าชาแนลเลยนะครับ เจ้าตัวนั้นก็คือ Bvlgari Aqua นะครับ Pour Homme นะครับผมตัวนี้ชอบชอบมากพอสมควรเหมือนกัน ผมจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบกลิ่นที่สามารถไปกลางคืนได้ Bvlgari ที่จะมีอยู่ สอง สูตรนะครับ ก็คือที่ผมชอบนะก็มีเจ้าตัวนี้นะครับ Pour Homme สีจะเข้มกว่าหน่อย ส่วนเจ้า Aqua Marine เนี่ยนะครับก็จะกลิ่นแบบทะเล deep sea นะครับกลิ่นมันจะสดชื่นสดชื่น ซึ่งอันนั้นเนี่ยจะฉีดไปกลางคืนแล้วดูเป็น bad guy ได้เหมือนกันนะครับ มีความเท่ๆ มีความลึกลับซ่อนๆ ปนกับความสดชื่นนะครับผมใครได้กลิ่นแบบนี้จากตัวเราจากเสื้อผ้าของเราผมก็บอกเลยว่าเขาจะต้อง happy แล้วเป็นกลิ่นที่เข้าถึงง่ายนะครับ Bvlgari นะครับเข้าถึงง่ายทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ทั้ง Aquamarine แล้วก็ Pour Homme เลยนะครับสองตัวนี้เนี่ยผมใช้ทั้งคู่นะครับผมแล้วก็ไม่ได้หยิบมาทั้งคู่ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวแรกเนี่ยผมใช้ Aquamarine ก่อนนะครับ Aquamarine เนี่ยชอบ happy เหมือนกันก็ไปได้กลิ่นจากรุ่นพี่มานะครับก็ถามแล้วก็ไปซื้อตามแค่นั้น อันนี้สดชื่นเข้าถึงง่ายนะครับ ส่วน Pour Homme เนี่ยจะมีลุค cool นิดนึงในเหมาะกับการที่เป็นทางการนิดนึงนะครับผมใส่สูทนะครับเป็นงานที่ดูแบบเป็นทางการ ผมบอกเลยว่า Pour Homme ตอบโจทย์มากนะ Bvlgari Aqua Pour Homme นะครับผมอ่าจบไปนะไม่ได้เดี๋ยวดูจากรูปนะครับสองตัวนี้แต่ตัวที่ผม request นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ request ตัวที่ผมนะครับแนะนำก็คือเจ้า Pour Homme นะครับผมอ่ะถัดไปนะครับก็คือ Ting ck นะครับ Calvin Klein นะครับผมกลิ่นนี้ชื่อกลิ่นว่า Intense นะครับ Euphoria Men นะครับ มี Euphoria เนี่ยต้องดูให้ดีนะ ซึ่งดีไซน์และสีอะไรจะคล้ายกันมากกับของผู้หญิง เพราะของผู้หญิงก็มีกลิ่น Euphoria เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างเข้มข้นนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยคืออะผมว่าน้องๆที่อายุน้อยเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับวัยที่ทำงานแล้วนะครับผมที่เริ่มทำงานใหม่ๆก็ได้นะครับผมอันนี้ work มากแต่ถ้าเป็นน้องนักศึกษาน้องนักเรียน ผมว่าตัวนี้ยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะมันจะดูแก่ไปนะน้องนะอืมก็ตัวนี้นะครับกลิ่นติดทนที่สุดในบรรดาทุกตัวที่พูดมาเลยนะครับผมเพราะว่าเขามีความ intense ซึ่งความเข้มข้นนั่นเองนะครับติดทน สอง วันอยู่ได้แบบติดเสื้อผ้าเลยนะแบบหรือไปงานแบบครึ่งวันแบบสูงสุดที่ แปด ชั่วโมงเนี้ยออกออกไปทำงานเนาะอยู่ได้ แปด ชั่วโมงก็ยังมีกลิ่นอยู่นะครับตัวนี้นะครับจุดที่เราจะฉีดน้ำหอมนะครับผมก็คือผมเอาตัวผมนะ ผมจะฉีดหลังหูนะครับหลังหูแล้วบริเวณต้นคอเนี่ยนะครับหรือฉีดที่ข้อมือนะครับตรงนี้นะครับต้นข้อมือของเราแล้วขยี้ก่อนนะครับแล้วก็แปะแปะแปะอย่างนี้นะครับหรือบางทีก็ฉีดที่หลังหูนะครับแล้วใช้วิธีการถูๆลูบๆนะครับให้มันกระจายนะครับผมแค่นั้นเองแต่บางรายนะครับถ้ารีบมากบางทีก็ฉีดที่ปกเสื้ออันนี้ส่วนตัวผมเลยนะผมจะฉีดที่ปกผมจะไม่ได้ฉีดที่เสื้อนะฉีดที่ปกเสื้อเพราะว่า ผมว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่รับลมได้ดีนะครับแล้วลมมันจะพากลิ่นของเราตีอวนไปเรื่อยๆนะครับผมก็โอเคนะครับที่ฉีดตามจุดชีพจรเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีอุณหภูมิความร้อนนะครับแล้วพอพวกนี้เวลาเขาเจอพวกอุณหภูมิความร้อนหรือมีความอุ่นๆเนี่ยนะครับเขาจะทำให้กลิ่นนั้นมันฟูบุบุเป็นไงฟุ้งออกมาเออไม่ใช่ฟูฟุ้งออกมานะครับมันก็จะทำให้คนเขาได้กลิ่นจากจากน้ำหอมของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะจบไปแล้วนะครับสามกลิ่นอ่ะสองกลิ่นนะครับตัวถัดไปนะครับราคาจะถูกลงนะครับไม่ได้เป็น counter brand จ๋ามากนะครับเขาจริงๆเขาเป็นแบรนด์เสื้อผ้านะครับแต่เขาก็ทำตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้นะครับเป็นน้ำหอมซาร่าทิ้งมีชื่อกลิ่นไหมตัวนี้นะครับเขาชื่อว่า Night two นะครับ Pour Homme Sport นะครับเห็นไหมมีความสปอร์ตอีกแล้วนะครับผมตัวนี้จริงๆน้ำหอมซาร่าเนี่ยเป็นน้ำหอมที่ราคาย่อมเยานะครับอยู่ตั้งแต่ประมาณหกร้อยกว่าบาทจนถึงพันต้นๆ พันสอง พันห้าร้อยไม่เกินประมาณนี้นะครับลองดูกันแล้วกันนะผมชอบอยู่สองกลิ่นนะครับ จำไม่ได้ว่ากลิ่นนั้นน่าจะชื่อซาร่า Silver อะไรสักอย่าง Silver อ่ะเออมีคำว่า Silver อยู่ในน้ำหอมมีตัวเดียวกลิ่นเดียวนะนะแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่จำหน้าตาขวดเขาไว้เลยนะครับเขาชื่อ Night two นะครับผม Night two ตัวนี้สปอร์ตนะครับเป็นสปอร์ตเหมือนกันกลิ่นติดทนนะคุณราคาไม่สูงนะครับแต่กลิ่นติดทนมากนี่คือโฮได้แบบผมว่า ห้าถึงหก ชั่วโมงไปทำงานแบบครึ่งวันเนี่ยได้เลยนะครับแต่เจ้าตัวแรกเนี่ยเจ้าตัวนี้นะครับก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็พออยู่ได้นะครับนี่บางลงหน่อยแต่ตัวสองตัวนี้จะกลิ่นอยู่ได้ทั้งวี่ทั้งวันผมว่าโอเคมากนะครับผมอ่านะครับซาร่าเนี่ยเขาทำน้ำหอมออกมาน่าจะเป็นแบบว่า เพิ่งเห็นมั้งหรือผมเพิ่งไปเห็นก็ไม่รู้นะแต่เป็นน้ำหอมที่ราคาไม่แพงเลยนะครับผมหลักร้อยอ่ะเออห้าหกร้อยไปถึงพันต้นๆแค่นั้นเองไม่แพงใครนะครับเข้าไปซื้อเสื้อผ้าในร้าน Zara แล้วเนี่ยคุณลองแวะเข้าไปที่ตรงไอ้บูธน้ำหอมของเขาก็ได้นะครับลอง test ดูนะครับเขาจะแบ่งแยกไว้ชัดเจนว่าโซนเสื้อผ้าผู้ชายก็จะเป็นน้ำหอมของผู้ชายเลยแล้วก็โซนเสื้อผ้าผู้หญิงก็เป็นน้ำหอมผู้หญิงนะครับผมก็เลือกได้เลยนะครับผม อ่ะจากนี้ยังมีอีกไหมจริงๆผมพูดถึงอ่ะ ck ck one นะครับผมตัวนั้นก็หอมนะครับแล้วก็เป็นยูนิเซ็กมากที่แบบชายหญิงใช้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องผู้ชายอย่างเดียวนะครับไอ้ ck one ทิ้งนี่ดูได้เลยแล้วก็จะมีแบบ dark แบบแก่มากอันนี้คือไม่ได้ซื้อเองคือมีผู้ใหญ่ที่เขาเป็นหัวหน้างานซื้อให้ <laughs> แล้วผู้ใหญ่ก็คือมีอายุแล้วใช่ไหมเขาก็ซื้อให้ก็คือ Polo Black ซึ่งมีความเข้มข้นคือมันมีความแก่มากน้ำหอมความแก่หอมไหมหอมนะครับแต่มันมีต้องแบบอายุมากประมาณนึงคือโอเคล่ะถ้าไม่ได้คิดอะไรมากก็ฉีดไปเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยขำๆก็จบนะครับ Polo Black อ่ะมาตัวสุดท้ายที่ผมว่าเป็นตัวพิเศษนะครับอันนี้ประมาณสองร้อยกว่าบาทซื้อด้วยความไม่ได้ตั้งใจนะครับทิ้งนี่นะครับเป็นน้ำหอมจากร้านมินิโซนะครับจำหน้าตาจำขวดไปแล้วกันนะครับกลิ่นนี้โอเคเลยอยู่ได้ประมาณหนึ่งหรือสองชั่วโมงไม่เกินนะครับผมกลิ่นไม่ติดทนเลยแต่ว่าหอมสดชื่นดีในกรณีที่คุณออกไปประชุมแค่แบบหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรเงี้ยคุณใช้ตัวนี้ได้เลยสบายๆนะครับผมจบไปแล้วนะครับขอพูดเฉพาะ present ตัวหลักๆแล้วกันนะครับนี่นะครับ Zara นะครับอืมแล้วก็ Chanel Allure Homme Sport นะครับผมแล้วก็ Calvin Klein นะครับผมเอ่อ Intense Euphoria Men นะครับผมอ่ะจบแล้วนะครับวันนี้ ยังไงนะครับใครชอบกลิ่นไหนชอบอะไรยังไงนะครับไปตามดูกันได้เลยนะครับผมน้ำหอมเป็นสิ่งที่ต้อง test เองนะครับมันขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลนะครับต้องลองดูผมชอบคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้นะเอาล่ะวันนี้ต้องจากกันไปก่อนนะครับยังไงรบกวนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้านะครับเป็น ดี เอส ซี ที่ ว้าว <laughs> พูดได้แค่นี้อ่ะจากกันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย さよなら。